ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนปั๊มน้ำฉีดน้ำฝนนะครับ ก็ทำการทดสอบครับฉีดเลยครับ โอเคนะครับ นะครับลูกค้าท่านไหนครับมีปัญหาในเรื่องของปั๊มน้ำฉีดน้ำฝนไม่ทำงานนะครับที่ปัดน้ำฝนไม่ทำงาน ติดต่อได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับสาขาบายพาสสามสิบหกครับติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้า ติดต่อคุณเด่นได้เลยครับ สวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. You said I'd fly anyway, but I keep on falling. But I keep on falling. We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll understand. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling.
ครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถนะฮะ ISUZU TFR นะครับ ก็มาดำเนินการแก้ไขในเรื่องของ ตัวปั๊มน้ำนะครับ ที่ฉีดน้ำฝนนะครับ กดแล้วไม่ทำงานทดสอบกดให้หน่อยครับ อ่าครับพอกดแล้วก็ไม่มีน้ำออก นะครับ โอเคครับดำเนินการได้เลยครับ